แกงเห็ด น้ำปลาร้าอินทผลัมไผตำกะแซบค่ะวันนี้ฮ่าฮ่าดูสิคะเห็ดสีสวยไหมคะเห็ดอะไรก็ได้ค่ะได้ทุกชนิดเลยนะคะ นี่คือชะอมนะคะ นี่ก็คือใบแมงลักนะคะใบแมงลักสลบค่ะตอนนี้สลบ <laughs> แล้วก็นี่ก็คือสิ่งสำคัญเลยค่ะคือใบย่านางนะคะที่เราจะมาทำเป็นน้ำใบย่านางเพื่อจะมาต้มนะคะวันนี้ค่ะดูนะคะสัดส่วนในการทำ วันนี้มีเนื้อด้วยนะคะปกติแล้วแกงเห็ดเขาไม่ได้ค่อยได้ใส่เนื้อแต่ว่าวันนี้หน่อยอยากจะเพิ่มโปรตีนค่ะมาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะส่วนผสมค่ะเนื้อไก่หมักหั่นชิ้นแบบนี้นะคะหมักน้ำมันหอยก็ได้ค่ะแล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อยก็ได้ค่ะ200 กรัมค่ะ แล้วก็สักครู่ค่ะ แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วดูสิคะ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องทำข้าวคั่วเองแล้วนะคะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะที่เขาทำไว้ให้เราแล้วนะแบบนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะสะดวกมากมายนะคะข้าวคั่วก็คือ2ช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็มี เขาจะมีพวกข่าตะไคร้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เราประหยัดเวลานะใช้ตัวนี้เลยค่ะ น้ำพริกแกงเขียวหวานทำได้เลยนะคะนี่ค่ะน้ำพริกแกงเขียวหวานแต่ว่าไม่ต้องไปเผ็ดมากนะคะสักประมาณ20 กรัมก็พอค่ะ แล้วก็ใส่ฟักทองค่ะฟักทองหั่นแบบนี้นะคะมันจะทำให้เกิดความหวานโดยไม่ต้องมีน้ำตาลไม่ต้องมีน้ำอะไรนะกระเทียมดองอะไรเลยนะคะง่ายๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะเท่ากับ350 กรัมค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดของแกงเห็ดก็คือเห็ดสารพัดเห็ดเลยนะคะที่คุณต้องการที่จะใส่นะคะเห็ดวันนี้เราใส่รวมประมาณ300 กรัมค่ะ แล้วก็ย่านางนะคะใบย่านางแบบนี้นะคะใบย่านางแบบนี้ล้างเป็นใบให้สะอาดล้างใบให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็ เอาไปชั่งน้ำหนัก100 กรัมแล้วก็ใส่ในเครื่องปั่นใส่น้ำ500 กรัมนะคะ ปั่นค่อยๆใส่ใบนะคะเพราะจะใส่ไปทีเดียวมันจะปั่นยากมากค่ะค่อยๆใส่ค่อยๆใส่แล้วปั่นออกมาจะได้น้ำแบบนี้จะเหลือประมาณ350เกือบเกือบ400นะคะแบบนั้นนะคะเตรียมไว้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีชะอมเด็ดยอดนะคะชะอมเด็ดยอดโอ้โหตอนนี้ช่วงนี้ชะอมแพงมากเลยค่ะเนี่ยแค่นี้ชะอม2กรัมได้เพียงแค่นี้20 กรัมเท่านั้นค่ะและมีใบมังลักนะคะที่เด็ดเป็นใบๆแบบนี้แล้วนะคะจะมีลักษณะหอมมากค่ะ หอมมากค่ะ ฟักทองฟักทองเห็นไหมคะฟักทองของหน่อยยังเหลือเห็นไหมคะฟักทองใช้ประโยชน์ได้กับงานนี้ค่ะแล้วดูนะคะเวลาที่เรากรอง ใบย่านางออกมาคั้นใบย่านางออกมานะ ปั่นแล้วก็คั้นแล้วก็กรองแบบนี้นะคะใส่ลงไปก็จะได้กากแบบนี้ออกมานะคะกากแบบนี้เลยค่ะกากไม่ได้ใช้นะคะเอามาให้ดูเฉยๆทิ้งไปเลยค่ะ เอาไปทำเป็นปุ๋ยได้นะคะเริ่มเลยนะคะเริ่มแล้วสิ่งสำคัญลืมค่ะลืมเราไม่ต้องใส่น้ำปลาเพราะเราจะใส่น้ำปลาร้าอินทผลัมไผตำกระแซบเดี๋ยวเราต้มไปจะอธิบายไปนะคะว่าน้ำปลาร้าอินทผลัมไผตำกระแซบมีสรรพคุณอย่างไรและดีอย่างไรนะคะแล้วเราก็จะมีพริกขี้หนูด้วยค่ะพริกขี้หนูนะคะเอาละเตรียมตัวเลย หน่อยจะกดไฟแล้วนะคะเบอร์2แรงหน่อยนะคะกดไฟเบอร์2ค่ะแล้วก็ ใส่พริกลงไปนะคะผัด คั่วกับไก่ค่ะคั่วกับไก่นะคะ พริกค่ะคั่วกับไก่ สวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ เดี๋ยวหน่อยขอบี้ก่อนค่ะ <laughs> บี้ไก่ก่อนค่ะบี้ไก่กับน้ำพริกก่อนค่ะ คั่วกันก่อนคั่วกันก่อนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะใครที่เข้ามาแล้วกรุณากดหัวใจขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็กดติดตามกดแชร์นะคะให้ เด็กๆรุ่นใหม่รู้โอ้โหพริกเผ็ดมากค่ะหอมเลยค่ะ ฉุนไหมนะคะ รู้จักว่าเอ๊ะแกงเห็ดทำอย่างไรนะคะ ใส่น้ำใบย่านางเลยค่ะ ระวังติดก้นหม้อนะคะ ใส่ฟักทองนะคะที่มันจะสุกยากหน่อยลงไปก่อนนะคะ ฟักทองเวลาสุกแล้วก็จะมีความหวานมากๆเลยนะคะไม่ต้องมาใช้น้ำตาลอะไรเลยค่ะใช้ฟักทองนี่แหละ ใครชอบทานแกงเห็ดบ้างคะ กดหนึ่งหน่อยนะคะกดหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่จะเดินไปคุยด้วยค่ะ ปิดฝาให้มันเดือดก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใครเอ่ย ขอบคุณมากค่ะวันนี้เป็นแกงเห็ดนะคะแล้วไม่ใช้น้ำปลานะคะใช้ ปลาร้าน้ำปลาร้าอินทผลัมไผตำกระแซบนะคะเป็นตัวทำให้เกิดความเค็มค่ะ เรามาดูประโยชน์ของย่านางก่อนนะคะ ใบย่านางค่ะ ใบย่านางนี้นะคะมีประโยชน์มากๆนะคะในเรื่องของ ต้องจดโพยเลยค่ะเพราะว่าเยอะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ลดอาการเกี่ยวกับการอ่อนเพลียเนี่ยช่วยได้เยอะเลยเป็นยาอายุวัฒนะแก้วิงเวียนศีรษะแล้วก็มีธาตุเหล็กด้วยสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายสรรพคุณเดียวกันกับเจ้านี่เลยค่ะพระเอกของเราวันนี้นะคะน้ำปลาร้าอินทผลัมไผตำกระแซบหาซื้อได้ในห้างของหน่อยนะคะคือห้าง moomall ค่ะ moomall นะคะ3 ขวด140 บาทแล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะ1 ขวดเท่ากับ400 มิลลิลิตรเลยนะคะ ดูประโยชน์ก่อนนะคะ <coughs> น้ำปลาร้านี้นะคะทำจากผลอินทผลัมผลอินทผลัมที่เป็นเหลืองๆอะค่ะเคยเห็นนะคะที่เป็นแบบสดแบบนั้นนะคะแล้วเขาก็ไปหมักนะไปหมักด้วยวิธีธรรมชาติเพื่อให้มันเกิดเป็นน้ำของมันเป็นไซเดอร์นะตัวนี้นะทำให้เป็นไซเดอร์มาโดยที่ทำให้น้ำนี้ไม่ต้องใช้กรดมะนาวเพราะจะมีไซเดอร์ก็คือน้ำหมักของผลอินทผลัมนะคะให้มันเกิดรสชาติขึ้นมาแล้วนะคะเสร็จแล้วเอาผงอินทผลัมเนี่ยทำให้เป็นผงอีกนะผงแล้วก็ dry freeze dry ไว้แล้วยังเอาผลสดเนี่ยนะคะผลสดมาทำบดละเอียดอีกนะผสมให้เป็น น้ำปลาร้าและใช้ปลาร้าอะไรมาทำเป็นปลาร้านะคะ ใช้ปลาทะเลค่ะเพราะว่าปลาทะเลนี้จะมีความรสชาติเสมอกันและมีปริมาณมากพอที่จะผลิตเป็นอุตสาหกรรมได้ด้วยอย่างนี้ค่ะและได้ประโยชน์กับร่างกายนะคะเพราะว่าสรุปแล้วไม่มีกรดมะนาวไม่มีสารกันบูดแล้วก็ไม่มีสารแต่งสีเพราะว่าสีน้ำตาลที่คุณเห็นนี่เป็นสีมาจากน้ำอินทผลัมค่ะคราวนี้เรามาดูประโยชน์กันหูประโยชน์คล้ายคลึงมากๆเลยค่ะคล้ายคลึงมากๆกับนาใบยะนางเลยก็คือ มีธาตุเหล็กมีแคลเซียมด้วยนะคะสำหรับปลาแน่นอนกระดูกปลาก็ต้องมีแคลเซียมลดอาการท้องผูกได้ด้วยแล้วก็ สร้างน้ำนมแม่ได้ด้วยนะบำรุงร่างกายรักษาโรควิงเวียนลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วลดความดันเสร็จแล้วยังยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้อีกด้วยนะคะเช่นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ โรคต่างๆมะเร็งอะไรต่างๆที่เราต้องมีการแพร่กระจายแบบนี้ค่ะแล้วก็ช่วยในการรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยค่ะอุ๊ยเดือดเร็วมากๆเลยนะคะขอคนแป๊บหนึ่งค่ะ เดือดแล้วเราจะใส่เห็ดลงไปนะคะ สักครู่ค่ะ พอดีหน่อยใช้เห็ดมาโชว์นะคะเลยต้องหักนิดนึงหักเห็ดนิดนึงค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ วันนี้เต็มหม้ออีกแล้วค่ะ ได้ชามโตแน่นอนค่ะ เห็ดนี้จะทำด้วยเห็ดอะไรก็ได้นะคะที่คุณชอบค่ะ สารพัดเห็ดค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็จะแพ็ครวมๆกันหลายๆชนิดมันก็จะทำให้เราง่ายต่อการที่จะบริโภคในการสรรหานะคะ ต้องขยับหน่อยค่ะ เดี๋ยวติดก้นหม้อ หม้อนี้เป็นแกงเห็ดหม้อแรกในชีวิตของหน่อยอีกแล้วค่ะ จึงตื่นเต้นมากเลยค่ะเตรียมนะคะนี่เตรียมตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะ <laughs> เตรียมล้างค่ะสำคัญที่สุดในเรื่องของความสะอาดนะคะของใบย่านางนั่นเองนะคะเวลาเราทำใบย่านางเราจะต้องล้างใบต่อใบเลยนะคะ ล้างใบต่อใบก่อน เพิ่มโปรตีนอีกต่างหากค่ะวันนี้มีไก่ด้วย รอปิดฝาให้เดือดอีกสักครั้งค่ะให้ฟักทองนิ่มหน่อยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ FC เข้ามากันแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โห ขอบคุณค่ะหลวงพ่ออาร์ตี้ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะโค้ชโอสวัสดีค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ แล้วก็พอดีเมื่อวานนี้นะคะ ห้างของหน่อยmoomallค่ะ มีโปรโมชั่น เกี่ยวกับน้ำปลาร้าไผตำกะแซบซึ่งสามารถทำได้หลากหลายชนิดเลยนะ อย่างที่หน่อยเคยทำให้ดูแล้วก็คือส้มตำหลวงพระบางใช่ไหมคะ แล้วก็ส้มตำทุกชนิด และก็ทำยำได้อีกด้วย พอเมื่อวานนี้ได้เห็นเขาทำน้ำนี่แหละ แกงเห็ดนี่แหละ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าโอ๊ะฉันทำแกงเห็ดบ้างดีกว่านะ แต่จริงๆแล้วที่เขาทำนั้นเขาทำเป็นแกงหน่อไม้ใช่ไหมคะ หรือว่าแกงลาวนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นแกงหน่อไม้มันก็จะแบบไม่ค่อยดีต่อสุขภาพของผู้สูงอายุนิดหน่อยใช่ไหมคะ มันจะมีผลกับพวกเข่าพวกอะไรเงี้ยหน่อยก็เลยขอเลือกเป็นแกงเห็ดดีกว่านะคะ ไม่ต้องมีหน่อไม้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ข้าวคั่วค่ะ เพื่อให้เนื้อของน้ำมันลื่นๆนะคะ ลื่นๆ ใส่ข้าวคั่ว ขอดูว่าฟักทองไปถึงไหนแล้ว มีความนิ่มระดับไหนแล้วนะคะ สักครู่ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวฟักทองก็จะเละเกินไปหรือแข็งเกินไปนะคะ ยังไม่ได้ค่ะ อีกสักนิดนึงค่ะ ต้องอีกสักนิดนึงนะคะ ชิมน้ำเตรียมไว้ก่อนได้ค่ะ เพราะจะได้ทราบว่าเดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าอินทผลัมไผตำกะแซบสักปริมาณเท่าไหร่ ความหวานมาเลยค่ะ ความหวานนำมาเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เราไม่ต้องใช้น้ำตาลนะคะ เราใช้ความหวานจากฟักทองธรรมชาตินี่แหละ ขอดูความน้อยฟักทองหน่อยนะคะ ฟักทองยังไม่ถึงกับนิ่มเป๊ะนะคะ ลงไปกุ๊บนิดหนึ่ง เดี๋ยวต้มอีกสักนิดหนึ่งก็จะได้ค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ไม่เอาไม่เอา ขอปรุงรสก่อนดีกว่า เพราะว่ารสชาติเมื่อกี้ยังติดอยู่เลย ขอเขย่าหน่อยนะคะ ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่2ก่อนนะคะ แล้วชิมค่ะ หอมมากๆค่ะ ปกติแล้วหน่อยไม่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทานปลาร้าเลยค่ะ แต่ว่าพอได้มาทานน้ำปลาร้าอินทผลัมไผตำกะแซบนี้แล้วนะคะ เป็นปลาร้าที่เป็นปลาที่สุกค่ะ สุกเราไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความไม่สะอาดต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องกลิ่น หอมค่ะ ไม่ต้องกังวลเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเวลาทานแล้วไม่รู้เลยอะว่าฉันกำลังทานน้ำปลาร้าอยู่นะคะ ใช้แทนน้ำปลาได้ทุกกรณีค่ะ ต้มผัดแกงทอดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ มาทำไข่เจียวยังได้เลยเห็นไหมคะ น่าตื่นตะลึงมากเลยค่ะ ขอชิมก่อนค่ะ นี่ใส่ไป2ช้อนขอชิมก่อนนะคะ เค็มนิดนึงแล้วค่ะ เริ่มเค็มนิดนึงแล้ว ขอใส่อีกครึ่งช้อนพอค่ะ หน่อยใส่ไว้ในส่วนผสมนะคะว่า3ช้อนนะคะ แต่ว่าได้เขียนเอาไว้ว่าให้ทยอยใส่นะคะ อย่าใส่ไปทีเดียวหมดนะคะ ใส่แค่2ช้อนครึ่งพอ แล้วก็ดูนะคะ จะล้นหม้อแล้วค่ะ จะล้นหม้อแล้วหน่อยจะใส่ข้าวคั่วแล้วนะคะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนี้เป็นข้าวคั่วทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ เราไม่ต้องเสียเวลาทำเองเลยค่ะ ชามโตแล้วค่ะวันนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ชะอมลงไปแล้วก็ ใบมังลัก ซึ่งมันจะสุกได้เร็วมาก พอใส่แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ รออีกแป๊บหนึ่งค่ะ น้ำปลาร้าอินทผลัมไผตำกะแซบซื้อได้ที่ห้างของหน่อยคือห้าง moomall นะคะ 3 ขวด 140 บาทส่งฟรีค่ะ ไม่ต้องเดินไปตลาดนะคะ ไม่ต้องเดินไปหาง่ายมากๆค่ะ เพียงแต่โหลดขึ้นมานะคะ ใน Play Store หรือ App Store ของท่านนะคะ โหลดขึ้นมาแล้วก็ใส่ รหัสของหน่อยนะคะ JM00024 ตัวเล็กเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ไปกดเสิร์ชข้างบนที่เป็นคำค้นหาว่าน้ำปลาร้าเราก็จะเห็นเลยว่าน้ำปลาร้า อินทผลัมไผตำกะแซบโชว์อยู่เยอะเลยค่ะ จะ3ขวดก็ได้ จะ6ขวดก็ได้ จะ12ขวดก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วหน่อยจะปิดไฟแล้วนะคะ และใส่พริกขี้หนูค่ะ ชามโตจะล้นหม้อแล้วค่ะ ปิดไฟแล้วค่ะ เดี๋ยวแบ่งพริกขี้หนูออกมาแต่งหน้าชามนิดนึง โอเค ไวไหมคะ วันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่เอง โอ้โห 10 20 นาทีได้ 20 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชามโต ต้องใส่ภาชนะแบบไหนดีนะ ใส่ชามใหญ่หรือใส่ชามนี้ดีนะ แบ่งใส่ชามเล็กดีกว่านะคะ เวลาถือจะได้ไม่ร้อนมาก จะได้ไม่ร้อนมากนะคะ นี่ค่ะ ครั้งแรกในชีวิตของการทำแกงเห็ดค่ะ ตื่นเต้นมากเลย เตรียมงานตั้งแต่เมื่อคืนเลยค่ะ <laughs> ตื่นเช้าก็มาปั่นเลยค่ะ เพราะเตรียมทุกอย่างอยู่ในตู้เย็นไว้หมดแล้วอ้อมีเรื่องนึงนะคะ อย่างชะอม เวลาที่เราทำเนี่ย ยังไม่ทำเนี่ย อย่าเพิ่งไปล้าง ให้ล้างตอนที่จะทำนะคะ อย่างเมื่อคืนนี้เตรียมไว้ใช่ไหมคะ เตรียมไว้ทุกอย่างเลย ชะอมก็ รูดไว้หมดแล้ว แต่ยังไม่ล้างมาล้างตอนเช้าค่ะ โอ้โห เต็มจานแล้วค่ะ เต็มชามแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ความสะอาดเป็นหนึ่งนะคะ ความสะอาดเป็นหนึ่งค่ะ เราทานน้ำปลาร้าที่เป็นพาสเจอร์ไรซ์ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ในเรื่องของความเชื้อโรคต่างๆไม่มีค่ะ ตอนนี้แต่งหน้าด้วยใบค่ะ และพริกค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ พูนจานเลยค่ะ ดูสิคะเห็นไหมคะ พูนจานเลยค่ะ น่าทานไหมคะ เห็นไหมคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาแล้วค่ะ ดูนะคะ หน่อยจะขอชิมก่อนนะคะ ตามลักษณะครูหน่อยต้องชิมค่ะ ชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นุ่มนวลค่ะ นุ่มนวลแล้วความเผ็ดนั้นน่ะ ขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณชอบเผ็ดมาก คุณก็ใส่น้ำพริกเยอะหน่อย แต่หน่อยขอแค่ 20 กรัมก็พอแล้วค่ะ เผ็ดขนาดนี้พอนัวๆค่ะ วันนี้บายบายลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ โหลด moomall ขึ้นมาทุกอย่างที่คุณอยากได้นะคะ คุณจะได้ทันที เพราะว่าสั่งไปปั๊บนะคะ 3 วันมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ บายบายค่ะ ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ